โอเค นี่เราก็เดินมาค่อนข้างที่จะถึงแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตัดมาจากตรงนั้นนะครับ ไปกันต่อครับผม ใช้เรื่อง 0.5 แล้ว จะได้ขยาย นี่นะครับ นะครับ เราเดินไปซื้อของกันนะครับ นี่ก็เป็นโรงเรียนที่ผมเรียนนะครับ เดินกันมา นี่ก็จะเป็นจุดกลางซอย กลางซอยก็จะมีรถจอดอะไรสนามบอลนะครับ ก็เห็นรถสภาด้วย ถ่ายคลิปไม่ว่าแต่มาตอนตัดเนี่ยแหละ ตอนตัดไม่รู้จะตัดยากหรือตัดเย็น ก็เดินมา เกือบจะถึงแล้วครับ ร้านอยู่ซ้ายมือ นี่ ร้านอยู่ซ้าย เอ้ย ร้านอยู่ซ้ายมือ แต่ว่าถ้าหิวก็เอาไปแวะร้านก๋วยเตี๋ยวเขาไม่น่าเปิดหรอก เปิดไหม ไม่เปิด เปิดปะวะ ไม่เปิดนะครับ เราจะเดินออกมากินสักหน่อย ขี้เกียจละ จริงๆ ถ้าเขาเปิดอะเราก็กินนะครับ แต่ทีนี้ ก็ไม่รู้ยังไงแหละ เราเดินกันมาถึงแล้วนะครับ ตึกเก่ามาก ตึกตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ เนี่ย อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมบอกนะครับ ยังไม่เปิดเลย เขาเปิดกี่โมงไม่รู้อะ เขาเปิดแค่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ อ๋อ วันนี้วันอังคาร เออ วันนี้วันอังคาร เปิดจันทร์ถึงศุกร์ ก็คือเขาเปิดจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์อาทิตย์น่าจะหยุดมั้ง
เที่ยวไหนอ่ะ
ไปซื้อสวิงครับ เราก็จะไปซื้อสวิงกันครับ เดี๋ยวครับ <sighs> ร้อนมาก แดดโคตรเปรี้ยงอะ แล้วเราต้องให้รถไปก่อน โอเค รถไปแล้วไปได้ นี่ครับรถก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว นี่ครับร้านอยู่ตรงตึกนี่แหละ แล้วก็จะเดินไปดู ชึบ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  อันนี้ถึงร้านแล้ว มีสวิงตักปลากัดขายไหมครับ สวิงอันเล็กๆก็ได้ครับ
มันเป็นกระชอนนะไม่ใช่สวิง
อ๋อได้ครับได้ครับ
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าเลี้ยงปลากัดเพราะปลากัดแล้วจะย้าย นี่ครับทุกคน อ๋อโอเคได้เลยครับผมเท่าไหร่ครับ
ขนาดไหนครับเล็กหรือใหญ่ครับ
เอาอันใหญ่ก็ได้ครับ
อันใหญ่ก็ได้นะครับ
อันใหญ่เท่าไหร่ครับ
อันใหญ่25เล็ก15
อ๋องั้นเอาอันใหญ่ครับ
ครับ
อันใหญ่25ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับนี่ครับผมครับมีถุงไหมครับ
ครับผม มีครับ
โอเคครับ วันนี้ร้านลูกชิ้นไม่เปิด ร้านลูกชิ้นไม่เปิด ร้าน เก่าแก่มาก ร้านนี้ผมซื้อร้านนี้ตอนเด็กๆผมมาซื้อของเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยนะทุกคนตรงนี้ ผมชอบมาซื้อของเล่นนะครับ เนี่ย ได้ตองชุดหนึ่ง ครับ ได้มา15 บาทนะครับ
เท่าไหร่เอ่ย
130
เราจะไม่ซื้อที่ไหนแล้ว เก็บตังค์ แล้วก็ไปกันต่อครับ เราได้สวิงมาแล้ว โอ้ต้องเดินกลับ เขาเรียกว่ากระชอนใช่ไหมท่านผู้ชม ถ้าเมื่อกี้เขาเรียกว่ากระชอนแล้วอันใหญ่โคตรแพงเลย25ไม่เป็นไรครับถือว่าราคานี้ใช้ได้ ราคานี้ถือว่าใช้ได้ แล้วก็จะเดินกลับกันแล้วนะครับ โอ้ยเหนื่อยว่ะ จริงๆมันไม่เหนื่อยหรอกนะครับมันเป็นการเดินเที่ยวของผมเอง แต่ว่าการเดินแบบนี้ต้องระวังรถนะ นี่ครับ อันนี้อันใหญ่25 บาท เอาไว้ช้อนปลานะตอนแรกจะซื้ออันเล็กเว้ยแต่ทีเนี้ย เห็นอันเล็กแล้วไม่ คือ นี่คือวันนี้ก็อาจจะมีหลุดทำบ้างนะครับก็ อันเนี้ย ถือว่าใช้ได้การตักปลาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ขาดด้วยมันเป็นแบบ เป็นผ้าโคตรดีอะ ไอตอนแรกเราก็ขอเขาใส่ถุงเนี้ยตอนแรกเราก็นึกว่าเขาจะเอาถุงครอบเลยเว้ย ทีนี้มันไม่ใช่เพราะว่าจริงๆเขามีแค่ถุงไซส์นี้ใช่ไซส์เดียวมั้ง นะครับใครที่จะซื้อตามผมก็ซื้อได้นะครับพิกัดอยู่ตรงปากซอย มันจะมีผ้าใบสีดำปิด แต่เขาเปิดทุกวันนะครับไม่รู้ว่าบางวันเขาก็ปิดนะแล้วแต่อารมณ์ นะครับ เงินแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์ อันนี้เป็นโรงเรียนผมเองนะครับ ก็สวิง เอ้ย กระชอน ช้อนหนึ่งอัน ช้อนหนึ่งอัน